วันนี้แม่จะมาแนะนำร้านประจำร้านโปรดของครอบครัว สามก๊กสุกี้หม่าล่าสายพาน แต่ไม่ได้มีเฉพาะน้ำซุปหม่าล่านะคะ มีน้ำซุปให้เลือกถึง สิบ อย่าง สามารถเลือกน้ำซุปได้ สอง แบบค่ะ มีทั้งโต๊ะสำหรับครอบครัวและแบบเคาน์เตอร์ให้เลือกนั่งกันตามใจ น้ำจิ้มก็มีหลากหลาย ทั้งสุกี้ พอนสึ ซีฟู้ด จะปรุงเองแบบสไตล์เสฉวนก็ได้ หรือถ้าใครไม่รู้จะปรุงแบบไหน เขาก็มีแบบปรุงสำเร็จมาให้แล้ว อร่อยนัวกลมกล่อมพอดีเลย รวมน้ำดื่มอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยนะคะ แม่ชอบมากตรงที่หม้อใครหม้อมันและเป็นสายพานให้เราเลือกหยิบเอง ไม่ต้องมานั่งเถียงกันในตอนท้ายว่าอันนั้นฉันไม่ได้สั่ง อันนี้ฉันสั่งมาให้เธอไง สุดท้ายก็เกี่ยงกัน หม้อใครหม้อมันรับผิดชอบตัวเอง แต่ความเป็นจริงความหมายของบุฟเฟ่ก็คือการกินไม่อั้นในสิ่งที่เราชอบ กินเท่าที่ไหวไม่กินทิ้งขว้าง เนื้อสไลด์ที่เนี่ยเลิศมากๆเลยค่ะสำหรับสายเนื้ออย่างแม่ จุ่มน้ำซุปนับ หนึ่งถึงแปด ก็อร่อยเวอร์ ของบนสายพานมีให้เลือกหลากหลายละลานตามาก มีทั้งผักเนื้อสัตว์ซีฟู้ด เส้นสารพัดแบบ ลูกชิ้นสารพัดชนิด มีฟองเต้าหู้ม้วนของโปรดของแม่ด้วย เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆ สะอาดด้วยค่ะ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนลองไปทานกันดูนะคะ ที่แม่มาทานเนี่ยอยู่ที่สาขาแจ๊สเออร์เบิร์นศรีนครินทร์เวลาทาน สอง ชั่วโมงกับราคา สองร้อยห้าสิบแปด บาท ไม่รวมแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใครสะดวกสาขาไหนลองไปทานกันดูรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ